ต้องบอกว่าแน่นอนว่าแบรนด์ Rosegold สร้างวิสัยทัศน์และคุณค่าที่เลื่องลือมาตลอดว่าสินค้าเราต้องดีที่สุด ย้อนกลับไปที่ตัวครีมสารสกัดนี่คืออัดแน่นมากกว่า สามสิบ ชนิดนะคะ แต่สำหรับคอลลาเจนก็ไม่แพ้กันสารสกัดนี่คืออัดแน่นเวอร์มากๆนะคะ คอลลาเจนของเราตัว main นางเอกของเรานะคะ ก็คือเราเลือกคอลลาเจนที่ดีที่สุดนอกจากจะบอกว่าคอลลาเจนเนี่ยมีเยอะมากนะคะ เรื่องของโมเลกุลอีกก็คือเปปไทด์ไตรเปปไทด์และไดเปปไทด์นะคะมีสาม type เปปไทด์เราจะได้ยินตามท้องตลาดเยอะมาก เป็นโมเลกุลของคอลลาเจนที่ใหญ่ที่สุดและถูกที่สุดและเราจะเห็นเยอะที่สุดนะคะ และต่อมาคนเริ่มหันมาใช้ไตรเปปไทด์เพราะเป็นอันดับสองที่โมเลกุลรองลงมานะคะ และอันดับสามก็คือไดเปปไทด์ที่คนน้อยมากๆที่ใช้นะคะ ซึ่งไดเปปไทด์เป็นโมเลกุลที่เล็กที่สุดและดูดซึมได้ดีที่สุด และไม่ต้องถามว่าโรสโกใช้อันไหนนะคะ ก็คือไดเปปไทด์นั่นเองนะคะ และตัวคอลลาเจนตัวนี้ก็จะช่วยทำให้ผิวของเราฟูและอ่อนเยาว์และบอกเลยว่าเป็นคอลลาเจนที่ดีที่สุดของประเทศญี่ปุ่นจากแลบผลิตนะคะที่นิตะคอลลาเจนอ่ากล้าพูดเลยนะคะ กล้าโชว์ certificate มากๆนะคะสำหรับ main หลักนางเอกของเราตัวที่ สอง ก็คือ rice ceramide นะซึ่งตัว rice ceramide เนี่ยเป็นตัวที่ทุกคนน่าจะเคยได้ยินกันเยอะมากๆ เขาบอกว่า rice ceramide ของเราเนี่ยเราใส่เยอะมากจริงๆนะคะเพราะว่า rice ceramide จะช่วยทำให้ผิวของเราลื่นและผิวของเราใสนะคะทำให้ผิวของเราละเอียดมากขึ้นนะคะ และที่สำคัญนะคือเรียกได้ว่าเอ่อบางแบรนด์ก็ใส่แต่จะใส่แบบคือเอาง่ายๆนะที่ใส่เยอะที่สุดในประเทศไทยนะก็คือแบรนด์กิฟ ซึ่งใส่ สามเปอร์เซ็นต์คือเยอะที่สุดในประเทศไทยนะคะซึ่งมีใบ cer เรียบร้อย แต่สำหรับแบรนด์โรสโกทำไมถึงต้องชื่อคอลลาเจน X สิบ เพราะเราใส่ rice ceramide สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ คูณไปเลยนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์และเต็มโดสเลย เอาง่ายๆว่าลื่นผิวลื่นภายใน สาม วันนะคะ คือกินคอลลาเจนเรา สาม วันนี่คือลื่นหัวแตกได้เลยนะคะว่าผิวลื่นมากนะคะ และตัวต่อไปก็คือ เอส โอ ดี แน่นอนว่าเป็นอาหารผิวที่ใครหลายคนได้ยินและได้ฟังมาเยอะมาก และเป็นสเต็มเซลล์จากเมลอน แต่อย่างที่บอกนะคะโรสโกธรรมดาที่ไหนนะคะ ก็ต้องเอานวัตกรรมที่สุดยอดมากกว่านั้นก็คือตัว เอส โอ ดี ของเราไม่ใช่ เอส โอ ดี ธรรมดาจากผลไม้นะ แต่เป็น Life เอส โอ ดี อยากจะบอกว่า เอส โอ ดี ของเรานะคะ หนึ่ง มิลลิกรัมเท่ากับ เอส โอ ดี ทั่วไปจากพวกเมลอนหรือแอปเปิลนะคะ ถึง หนึ่งร้อย มิลลิกรัม เอาง่ายๆ เยอะกว่า หนึ่งร้อย เท่า เขาถึงบอกว่าญี่ปุ่นบอกมาเลยนะคะว่าที่ไหนใส่ เอส โอ ดี ไม่ได้ถึง หนึ่งร้อย มิลลิกรัม ไม่ต้องมาคุยกับโรสโกนะคะ และสุดท้ายนั้นนะคะก็คือตัว softgel นั่นเองนะคะ แม้กระทั่งตัวเนื้อ softgel นะคะ ก็เป็นเนื้อ softgel ที่ทำมาจากผักเป็น vegetable soft gel นะคะ คือตอนแรกที่ญี่ปุ่นเสนอมาเขาเรียงมาเลยนะ แบบว่า soft gel เยอะมาก จากไขสันหลังวัว ไขสันหลังหมู จาก pork จาก beef จาก vegetable นะคะ แน่นอน vegetable เนี่ยแพงที่สุดนะคะ และแน่นอนนะคะว่า Rose Gold นะคะก็ต้องเลือก vegetable capsule นั่นเอง นอกจากเนี้ยคือนกพูดแต่ main หลักและนางเอกของเรานะคะ แต่ว่ายังมีอีกเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น grape seed oil หรือว่าจะเป็น enzyme คิว สิบ นะคะ หรือว่าจะเป็นอีกเยอะมากวิตามิน B วิตามิน E อีกเยอะมากที่ โอ้โห อัดเต็มสุดๆในเม็ดแคปซูลของเรานะคะ แล้วจะมีเหตุผลอะไรอีกล่ะคะ ที่ลูกค้าหรือตัวท่านเองจะไม่กินคอลลาเจน Rose Gold X สิบ ของเรา
อย่างที่บอกนะฮะว่าแบรนด์ Rose Gold เราเนี่ยเป็นแบรนด์ที่เราอยากที่จะในใน vision ของเราคือเราอยากสร้างสินค้าที่ระดับโลก ในราคาที่ทุกคนสามารถแตะต้องได้นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องบอกเลยว่าเราไม่เคยคิดจะสร้างสินค้าแล้วอ้างอิงว่านวัตกรรมจากญี่ปุ่น หรือสารสกัดจากญี่ปุ่นมันต้อง made in Japan จริงๆ แต่ในความ made in Japan แน่นอนเลยอยู่แล้วว่าทุกคนลองนึกภาพนะใครเคยมีเพื่อนบินไปประเทศญี่ปุ่นบ้าง ใครเคยบินไปเองที่ประเทศญี่ปุ่นบ้าง แล้วเราซื้อคอลลาเจนกลับมาจากประเทศญี่ปุ่น วันนี้ครับผมไม่ทุกคนไม่ต้องบินไปประเทศญี่ปุ่น ทุกคนไม่ต้องฝากเพื่อนซื้อจากประเทศญี่ปุ่นให้มันหนักกระเป๋า คุณสามารถซื้อคอลลาเจนญี่ปุ่นกับแบรนด์ Rose Gold ได้ และคำถามคือถ้าซื้อคอลลาเจนญี่ปุ่นมันต้องจินตนาการอยู่แล้วว่าโอ้โหมันต้องเป็นพัน พันกว่า พันปลาย สองพัน ซึ่งแน่นอนเลยว่าถ้าเราปล่อยแบบนั้นนะครับมันก็ไม่ตรงคอนเซ็ปต์ที่ว่าสร้างสินค้าพรีเมียมราคาแตะต้องได้ เราจึงตัดสินใจครับว่าราคาต้องไม่ถึง สี่ หลัก จึงกลายมาเป็น เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วคุณคิดดูนะครับว่า หนึ่ง ขวดบรรจุ สิบสี่ เม็ด สิบสี่ เม็ดกินได้ สิบสี่ วัน คุณลองหารดูครับว่า เก้าร้อยเก้าสิบ หาร สิบสี่ เม็ดตกเม็ดละกี่บาท แล้วในแบรนด์ประเทศไทยที่หลายๆคนอาจจะกินอยู่นะตอนนี้ ราคาเท่าไหร่ หารจำนวนราคามันไม่ได้แตกต่างกัน ผมอยากให้ทุกคนได้ใช้ของที่ดีขึ้นในราคาที่ เท่าเดิม
ทำไมต้องผลิตที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ โอเคนะคะ จะบอกว่า สโลแกนเดิมเลยนะคะ bring the best from its source นำสิ่งที่ดีที่สุดจากแหล่งของเขา นี่คือสิ่งที่ Rose Gold ตั้งใจนะคะ เพราะเราคือแบรนด์ระดับโลก คืออย่างครั้งที่แล้วที่เราผลิตที่เกาหลีใช่ไหมคะ ก็คือเราเลือกประเทศเกาหลีเพราะเกาหลีเป็นประเทศที่ดีที่สุดในการที่ผลิตสกินแคร์และโด่งดังที่สุด แต่พอนึกถึงคอลลาเจน ทุกคนนึกถึงญี่ปุ่นเลยนะคะ ใครที่ไปญี่ปุ่นหลายคนก็จะฝากเพื่อนซื้อ เฮ้ยเออเมจิคอลลาเจนชิเซโดเอยนู่นนี่เอยนะคะ แล้วพอเราจะทำเราเลยนึกถึงญี่ปุ่นเป็นประเทศแรก และเลือกแลบที่ดีที่สุดในประเทศญี่ปุ่นเช่นกันนะคะ ต้องบอกว่าเฮ้ย หลายคนถามว่าอ้าวแล้วไม่รักประเทศไทยหรอนะคะ ไม่ได้บอกว่าประเทศไทยไม่ดี แต่น้อยอยากจะบอกว่าในแต่ละประเทศทั่วโลกทุกประเทศมีสิ่งที่ดีที่สุดที่ไม่เหมือนกัน ถ้าวันไหนที่โรสโกอยากจะผลิตสมุนไพรนะคะ ก็จะกลับมาประเทศไทยแน่นอนนะคะ แต่สำหรับคอลลาเจนคือญี่ปุ่นคืออันดับหนึ่งของโลกจริงๆนะคะ และที่สำคัญนะคะ เหมือนอย่างที่บอกว่าแน่นอนว่าเราจะเห็นเยอะมากในโลกของออนไลน์ หรือสินค้าเยอะมากที่บอกว่าเฮ้ยสินค้าของฉันเป็นนวัตกรรมจากประเทศญี่ปุ่น เป็นนวัตกรรมจากเกาหลีสารสกัดนี้มาจากเกาหลีสารสกัดนี้มาจากญี่ปุ่นก็สลับกันไปแบบนี้แต่อย่างที่บอกนะคะว่าถ้าให้นว่าเปรียบเทียบอะว่าระหว่างนวัตกรรมจากกับการที่เราไปเลือกจากแหล่งของเขาเลยจริงๆ กับการที่ลูกค้าได้รับในสิ่งที่ดีที่สุดจริงๆ แล้วตัวเราก็เป็นเจ้าของแบรนด์ และเราก็เป็นผู้ใช้จริงเป็น user จริงแค่นี้เราก็เลือกที่อยากจะกินของญี่ปุ่นแล้ว เหมือนกับให้เลือกว่าเฮ้ยถ้าอยากจะอยากจะใช้กระเป๋าแบรนด์เนม ยกตัวอย่างเช่นอยากใช้หลุยส์วิตตอง ระหว่างไปซื้อที่หลุยส์วิตตองจริงๆเลยที่เขาผลิตที่ฝรั่งเศส made in France จริงๆ กับการที่ไปเอาที่เป็นของก๊อปหรือเป็นนวัตกรรมจากที่มันไม่ใช่ของจริงอ่ะเราจะเลือกแบบไหนจริงไหมคะ ถ้าจะใช้สินค้าอะไรว่าอันไหน made in Japan จริง made in Korea จริงต้องเช็คดีๆจริงๆนะคะ อย่างที่บอกว่าญี่ปุ่นคืออันดับหนึ่งจริงค่ะ
ทำไมต้อง softgel เหรอฮะ ต้องบอกอย่างนี้ว่าถ้าผมเป็นคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของแบรนด์นะครับคอลลาเจนแล้วทำคอลลาเจนออกมาเป็นผง ผมจะเป็นคนหนึ่งที่ไม่กินสินค้าของตัวเอง แล้วทุกคนเข้าใจไหมว่าถ้าเราไม่กินสินค้าตัวเองแล้วเรามาขายเนี่ย มันคืออะไรที่โคตรไม่จริงใจเลย ต้องบอกอย่างนี้ว่าทำไมถึงไม่กินสินค้าตัวเอง เพราะวันนี้ครับอธิบายให้ฟังแบบนี้ว่าคอลลาเจนที่เป็นผงเนี่ยมันมี สอง แบบ แบบที่ หนึ่ง คือคอลลาเจนเป็นผงแบบ pure คอลลาเจนซึ่งแน่นอนว่าถ้าถามทุกคนว่าอยากได้คอลลาเจนที่แบบอนุภาพรุนแรง หรืออนุภาพแบบเฉยๆ ทุกคนต้องตอบอยู่แล้วว่าอยากได้อนุภาพรุนแรง แต่คำถามคือ pure คอลลาเจนเนี่ย ที่เป็นผงที่เป็น pure คอลลาเจนมันคาวจริงไหมครับ มันคาวมาก แต่ถ้าหากว่าเราไม่ต้องการความคาว เราก็เอาไปผสมน้ำตาล ไปผสมกลิ่น ถ้าไปผสมน้ำตาลไปผสมกลิ่นนั่นแหละครับเบาหวาน นะเบาหวานอ้วนไม่ต้องห่วงเลย มันจะเจออะไรแบบนี้แน่นอน แต่เราต้องแล้วถ้าหากว่าเราอยากจะได้ความ pure ก็ต้องยอมรับความคาว ซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนแรกที่เราบินประเทศไปประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเราไป เราไปบอกเขาเลยว่าเราอยากได้ pure คอลลาเจนนะครับแล้วเราก็พัฒนาสูตรโน่นนี่นั่นพัฒนา base ได้ตัวผงคอลลาเจนมามาทดสอบกับตัวเองนะฮะซึ่งวันแรกที่ผมกินไปทุกคนเข้าใจ feel นี้ไหม อย่างเงี้ยจะอ้วกอ่ะนึกออกไหมซึ่งเรารู้สึกว่าแล้วเราก็ทนกินไปทนกินไปแล้วเรารู้สึกว่า ทำไมการที่เราจะดูดีเนี่ยมันต้องลำบากขนาดนี้วะนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นเราเลยรู้สึกว่าถ้าหากว่าต้องกินคอลลาเจนที่เป็นผงแล้วต้องคาวแบบนี้ ไม่ไหวจริงๆนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้ feedback กลับไปที่ประเทศญี่ปุ่นบอกว่าผมไม่ไหวกับความคาวมันจริงๆนะเพราะฉะนั้นคุณควรพัฒนา pure คอลลาเจนที่มันคาวน้อยลงให้ได้ให้ได้ไหมนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็พัฒนาตัว base พัฒนาตัวผงเนี่ยนวัตกรรมที่ดีขึ้นดีขึ้นจนเขาส่งมาเป็นครั้งที่สองเป็น ผงที่พรีเมียมมากขึ้นนะแล้วเราก็ได้ชงกินไปชงชงชงแล้วผม test ครั้งที่สอง ผม test ครั้งที่สองเนี่ยตัว ผงนะฮะตัวผงเนี่ยความคาวเนี่ยมันน้อยลงมากจนเรียกได้ว่าแทบจะไม่เหลือความคาวเลยก็ว่าได้แต่ทุกคนเข้าใจคำนี้ไหมว่าแม้จะเหลือแค่นิดเดียว แม้จะเหลือแค่นิดเดียวจิตใต้สำนึกของผมเนี่ยมันก็ยังบอกอยู่ดีว่ามันไม่อร่อยมันจะอ้วกมันแหวะมันไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมก็เลย feedback ไปว่าถึงมันจะมีนิดเดียวถึงมันจะคาวแทบจะไม่เหลือแล้วแต่เราก็ยังรู้สึกมันไม่โอเคอยู่ดีเรารู้สึกว่า มันแย่อยู่ดีมันไม่อร่อยอยู่ดีนะครับแล้วสิ่งที่ประเทศญี่ปุ่นเขาสอนผมก็บอกว่าเอาอย่างนี้ไหมล่ะคุณหนึ่งถ้าคุณไม่อยากให้มันมีกลิ่นเลยเนี่ยคุณลองเอาผงคอลลาเจนเนี่ยไปผสมกาแฟกินคุณลองเอาผงคอลลาเจนเนี่ยไปผสมอาหารกินทุกคนครับผมเป็นผู้ฟังที่ดีผมเป็นคนตามที่ดีครับผมเอาคอลลาเจนที่เขาใส่มาให้เป็น tester เนี่ยไปสตาร์บัค นึกออกไหมแล้วผมเอาเอากล่องคอลลาเจนไปตั้งเขาปั้งพี่ครับผสมอันนี้ลงไปสองช้อนกับคาราเมลเฟรปปูชิโน่นะฮะแล้วเขาก็ผสมออกมาปั่นออกมาเรียบร้อยพอผมมากินปุ๊บ ทุกคนเข้าใจ feel นี้ไหมว่าคาราเมลเฟรปปูชิโน่กูแบบ นะฮะเพราะฉะนั้นมันก็เป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าถึงมันไม่ได้กินเลยนะต้องบอกอย่างนี้ว่าคาราเมลเฟรปปูชิโน่ไม่ได้อร่อยน้อยลงนะฮะ แต่จิตใต้สำนึกครับมันบอกว่า มันไม่อร่อย แล้วสิ่งที่ผมรู้สึกว่ากลับมาถามตัวเองเอาจริงๆเลยนะในชีวิตประจำวันเราเราจะแบกเราจะมาตั้งให้สตาร์บัคปั่นเหรอ นึกภาพออกไหมฮะแล้วเราก็ยังเป็นผู้ฟังที่ดีครับไปกินข้าวครับไปกินวันนั้นจำได้เลยว่าไปกินข้าวแกงกะหรี่โคโค่ชิบันย่าครับไปถึงปุ๊บสั่งข้าวแกงกะหรี่มาเอาผงคอลลาเจนตักโรยแล้วคนคนคนกินคำแรกปุ๊บพี่ครับสั่งใหม่อีกจานหนึ่งแล้วไม่กินอีกเลยนะเพราะฉะนั้นเรารู้เลยว่าถ้าทำผงคอลลาเจนผมจะไม่กินครับเพราะฉะนั้นวันนี้เรารู้สึกว่าถ้าเราทำสินค้าเราเองไม่กินเราจะขายแบบอย่างนี้ได้ยังไงนึกออกไหมเราจึงบอกกับทางประเทศญี่ปุ่นว่าทำยังไงก็ได้ ให้มันได้ pure คอลลาเจนให้มันได้อานุภาพที่เทียบเท่ากันและรุนแรงที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้โดยที่ไม่คาวเลยเขาจึงเสนอมาว่ามีอยู่ batch เดียวที่คุณจะทำได้แต่อันนี้บอกเลยนะว่าแพงมากๆคือ softgel คอลลาเจนแล้วไม่มีใครทำนะครับแล้วเราทำที่ Fuji Capsule ซึ่งอันดับหนึ่งเรื่อง softgel อยู่แล้วนะครับทำให้กับยาทำให้กับเคาน์เตอร์แบรนด์มากมายที่เป็นตัวคอลลาเจน softgel นะเพราะฉะนั้นต้องบอกอย่างนี้ว่าพอเขาบอกว่าโอเคเป็น softgel ปุ๊บ ผม say yes เลยแม้จะแพงแค่ไหนก็ตามเราเอาเลยเพราะเรารู้สึกว่ามันเป็นชีวิตประจำวันเราได้จริงๆแค่เปิดขวดหยิบเข้าปากกลืนน้ำจบไม่ต้องมาลำบากพกลำบากชงลำบากผสมกาแฟเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เรารู้สึกว่า softgel คอลลาเจนจะเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ที่สุดว่าสวยโดยไม่ต้องลำบากตัวเอง สำหรับคำถามนี้ที่เขาถามที่ถามมาว่าทำไมถึงต้องเป็นตัวแทนรุ่นแรกกับแบรนด์โรสโก
อืม
ต้องบอกแบบนี้แล้วกันครับว่าเอาง่ายๆเลยว่าทุกคนได้เห็นอยู่แล้วแบรนด์โรสโกตัว SAKANA COLLAGEN X10 เนี่ยพรีเมียมขนาดไหนสุดยอดขนาดไหนแล้วเราจะลุยตลาดโปรเจกต์นี้กันยังไงนะครับทุกคนครับวันนี้ถามจริงๆเลยนะว่าถ้าวันนี้ข้อแรกคุณจะขายของออนไลน์สักสักแบรนด์หนึ่งสินค้าตัวหนึ่งหรือเอาง่ายๆคุณจะขายคอลลาเจนนะ
อืม อืม แล้วจะฝากชีวิตไว้เนี่ย
ถูกต้องคำถามคือคุณจะเลือกขายสินค้าที่มาจากแหล่งของมันหรือคุณจะเลือกขายสินค้าที่ไม่ได้มาจากแหล่งของมันเพราะอย่างที่เราบอกว่าแบรนด์นี้เรา
อืม อืม
made in Japan SAKANA COLLAGEN X10 เรา made in Japan แท้ๆ
ไม่ใช่นวัตกรรมจาก ไม่ใช่อะไรจากเลย
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้
ผลิตถึงที่
เราขายความจริงการที่เป็นตัวแทนโรสโกจะต้องไม่อายนะครับและต้องบอกเลยว่าการเป็นตัวแทนรุ่นแรกความโชคดีของทุกท่านคือได้เข้ามาสร้างตลาดก่อน
อืม อืม
ได้เข้ามาสร้างฐานลูกค้าก่อนได้เข้ามาทำให้คนไทยทั้งประเทศที่กำลังสนใจอยากกินคอลลาเจนเนี่ย ตัดสินใจมาอยู่เป็นลูกค้าของท่านก่อนเพื่อสร้าง
อืม
passive income ในอนาคต
อืม
นะเพราะฉะนั้นต้องบอกอย่างนี้ก่อนเลยนะครับว่าทุกท่านครับการเป็นตัวแทนรุ่นแรกและแบรนด์ Rose Gold Insight ของเราเนี่ยเราตั้งใจอย่างอย่างยิ่งเลยกับการที่เราจะโปรโมทให้หนักที่สุดลูกค้าทั้งประเทศจะต้องรู้จักSAKANA COLLAGEN X10 ของแบรนด์ Rose Gold เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่เข้ามาเป็นรุ่นแรก จะมีโอกาสสร้างฐาน
ลูกค้าก่อนเหมือนกับ Rose Gold ในวันแรกที่เปิดแบรนด์มาที่ครีมมาเท่าไหร่ก็หมด แล้วคุณล่ะจะเป็นคนนั้นหรือเปล่าที่อยากจะมีอยู่กลิ่นอายของความขายดีโคตรๆนะคะ
นะและอยากมีกลิ่นอายของการวันๆเอาแต่ถูกเจ้าของแบรนด์มันเซอร์ไพรส์ถ้าวันนี้คุณอยากเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าขายสินค้าแล้วแบบโอ้โหสินค้าพรีเมียมอยากเป็นคนหนึ่งที่มีชีวิตที่ดีขึ้นจากการที่ถูกแบรนด์เซอร์ไพรส์แล้วเซอร์ไพรส์อีกอีเวนต์เซอร์ไพรส์นะฮะทริปเซอร์ไพรส์แล้วทริปแรกของเราเนี่ยรัสเซีย
แล้วก็อยากเป็นอีกคนหนึ่งที่ลูกค้าหลงรักแล้วก็เชื่อใจในตัวคุณเพราะสินค้านำทางให้คุณแล้ว
ขายแล้วไม่อายอ่ะ
ขายแล้วไม่อายลูกค้าซื้อซ้ำ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
เรามาเจอกันนะครับกับตัวแทนรุ่นแรกของแบรนด์ Rose Gold Insight สินค้าตัวแรกของแบรนด์ Rose Gold Insight SAKANA COLLAGEN X10 สินค้าคอลลาเจนที่จะมาปฏิวัติวงการออนไลน์ให้ได้ใช้ของพรีเมียมที่สุดในราคาที่แตะต้องได้ Rose Gold Insight คือแบรนด์แรกที่สามารถจับมือสำเร็จกับประเทศ
ญี่ปุ่นเป็นที่แรกนะคะ บ๊ายบาย
แล้วเจอกันครับ